สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Q&A ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือแบบว่า คือเห็นทุกคนข้องใจอะไรเยอะนะ คือเห็นมาตลอดละทั้งในเฟซและใน YouTube นะ ว่าคือแบบทุกคนจะอยากแบบทุกคนอยากจะถามผมแบบหลายเรื่องใช่ไหม ก็ทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ ตรงที่เป็นแบบแสดงความคิดเห็นนะ ล่างสุดเนี่ย คือผมจะให้ตอบภายในเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าเนี่ยนะ คือผมไม่รู้ว่าจะลงคลิปวันไหนนะ คือก็แล้วแต่เวลากันนะ โอเค แค่นี้แหละ บาย ถ้าคอมเมนต์เยอะเมื่อไหร่ก็ผมก็จะตอบทันที ถ้ามันน้อยก็ผมก็จะไม่ลงคลิปเนี่ย ก็ตามนั้นนะ